สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็จบลงไปแล้วนะครับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนชุด ยู ยี่สิบสาม นัดแรกของทีมชาติไทยวันนี้นะครับกองเชียร์ไทยทุกคนได้เฮได้ยิ้มกันทุกคนครับ ทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมชาติอิรักไปอย่างงดงามครับสองประตูต่อศูนย์ ซึ่งมันเป็นสกอร์เดียวกันเลยครับกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ ไปแข่งขันเมื่อครั้งที่แล้วครับในศึก ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชีย ชุดใหญ่นะครับก็ชนะสามารถชนะคีร์กิสถานในนัดแรกไปได้สองประตูต่อศูนย์เหมือนกันเลยกับวันนี้ ที่เราเอาชนะอิรักไปได้ ผมเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้นะครับในคลิปมันก่อนว่า อิรักเองเสริมตัวผู้เล่นห้าตัวนะครับจากลีกยุโรป เราเองก็ได้เอราวัณกานิเย่แล้วก็ได้ ธีรศักดิ์เผยพิมายแล้วก็รวมทั้งตัวผู้เล่น เข้ามาอีกหลายคนนะฮะถึงแม้จะไม่เต็มทีม ผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราจะชนะนะมีครับผมพูดไว้เมื่อวานเนี่ย แล้วก็เป็นตามที่คาดคิดนะฮะเพราะว่า เราสามารถเอาชนะอิรักได้จริงๆตามที่ประเมินไว้ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราเล่นได้ดี นะครับได้เล่นได้ตามแผน และทุกคนช่วยกันเล่น นะครับโดยลูกแรกนี่ครับ คนที่ผมจับตามองอะผมพูดมาหลายคลิปแล้วผมจับตามองเอราวัณกานิเย่จากลียงนะฮะ อายุแค่สิบแปดปี แต่ฟอร์มการเล่นวันนี้ผมบอกไปเลยครับอายุน้อย น้อยที่สุดในทีมแบกอายุนะครับ สี่ห้า ปีเนี่ย น้อยกว่าเพื่อนเขาเนี่ยแต่การเล่นเขาเนี่ย คลาสบอลของเอราวัณเนี่ยผมบอกไว้เลยครับว่าเกินอายุมากครับ เกินอายุ คือเขาสามารถเนี่ยผมดูฟอร์มแล้วสามารถเล่นทีมชุดใหญ่ได้เลยครับ เพียงแต่ว่านะครับครั้งนี้เป็นการลงสนามครั้งแรกในนามทีมชาติไทยในชุด ยู ยี่สิบสาม เขาก็สร้างผลงานไม่ให้ผิดรับไม่ให้เราผิดหวังเลยครับ ด้วยลูกแอสซิสต์นะครับที่จับวางนะฮะแทบจะ วางมาใส่เท้าวาริชชูทองนะครับจาก บี จี ปทุมนะฮะ แปเข้าอย่างสวยงามเลยครับ คือมันเป็นลูกที่ เอ่อน่าเป็นเป็นลูกที่เหนือชั้นนะแอสซิสต์ลูกนี้นะที่ผมจะเห็นว่าเขาทำได้นะ ก็จะเห็นมีโกอุ้มเลยครับทำลูกแบบนี้ได้นะ นะครับคือเซนบอลนะครับแล้วก็ ฝีเท้า เทคนิคระดับฟุตบอลเนี่ยผมคิดว่านะ การแอสซิสต์ลูกนี้เนี่ยใกล้เคียงกับโกอุ้ม กัปตันทีมชาติไทยเราเลยครับผมนึกถึงโกอุ้มเลยเห็นแอสซิสต์ลูกนี้ ตอนที่โกอุ้มแบบ top form เนี่ยแอสซิสต์โกอุ้มจะประมาณนี้แหละครับ คือหยอดลงมาเนี่ยลงเท้าวาริชชูทองพอดีเลย วาริชชูทองก็แปเข้าอย่างสวยงามเลยครับลูกนั้นนะ เอ่อทำให้ผมไม่รู้สึกผิดหวังเลยที่รอดูเอราวัณกานิเย่วันนี้นะครับ แต่มันมีข้อหนึ่งนะที่ผมตั้งข้อสังเกตนะครับ เล่นดีครับเอราวัณกานิเย่ไม่ผิดหวัง นะครับแต่เขาเพิ่งอายุสิบแปดปีครับ บางลูกบางบางการกระแทกบางการเบียดแล้วก็ที่จริงโรดีล่าก็เล่นเขาพริ้วนะ นะฮะดูไปดูมาเนี่ยเขาเขาเล่นค่อนข้างที่จะเป็นนักฟุตบอลที่มีเทคนิคสูง แล้วก็มีประสบการณ์ในการผ่านการเล่น ถึงแม้จะเป็นทีมเยาวชนของลียงนะครับแต่ผมคิดว่าผ่านระดับมืออาชีพมาเยอะนะดูลีลาการเล่น การ เรียกฟาวล์นะครับการ ลากเลื้อยเนี่ย ก็คือ สามารถที่จะทำให้คู่ต่อสู้มีปัญหา แล้วก็เป็นตัวที่สามารถพลิกเกมนะครับพลิกเกมการเล่นได้เลย การชัยชนะของทีมชาติไทยวันนี้ สองศูนย์ เนี่ยส่วนหนึ่งมาจากเอราวัณตรงๆเลยนะครับ เพราะว่าการเล่น ที่จะทำให้ได้ประตูแรกเนี่ยมันไม่ง่าย แต่การที่เทคนิค นะครับเอราวัณเนี่ยแทงแต่ละลูกนะครับ แทงให้เพื่อนนี่มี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 ทักษะในการ จ่ายบอลให้เพื่อนเนี่ยโดยเฉพาะการเข้าทำเนี่ย มันเป็นลูกแอสซิสต์ที่สวยทั้งนั้นเลย แต่นะครับผู้เล่นศูนย์หน้าผู้เล่นบริเวณแดนลูกของเราเนี่ยบางครั้งยังไม่คุ้นเคยกับลูกที่เอราวัณส่งให้เพราะเอราวัณส่งค่อนข้างจะแรง และส่งเผื่อในลักษณะเผื่อให้เพื่อนเคยเล่นอยู่ในยุโรปแหละครับคนนักเตะเพื่อนเขาที่ลียงก็มีแต่ขายาวตัวใหญ่เป็นฝรั่งอ่ะ แต่ทีนี้แทงให้นักฟุตบอลทีมชาติไทยเราเนี่ยก็ ก็อาจจะมีลูกที่มัน เราไล่ลูกบอลไม่ทันอะไรประมาณนี้ฮะผมดูแล้วก็โอเคครับ ฟุตบอลของเอราวัณเนี่ยผมบอกไว้เลยครับว่าไม่ผิดหวังเลยที่ผมรอดูและอีกคนหนึ่งครับที่ผมว่าผมผมรอจับตาดูก็คือธีรศักดิ์เผยพิมาย นะครับนักเตะคนนี้เนี่ยเป็นตัวเปลี่ยนเกมนะฮะเป็น super sub อย่างแท้จริง ลงมาเมื่อไหร่ได้เรื่องเมื่อนั้นนะตั้งแต่อยู่ กับท่าเรือมาเลยครับช่วงหลังๆมาเนี่ยยิงเป็นว่าเล่นครับ เขามีความ กระหายในการยิงประตู top form อ่าแล้วก็มี ความรู้สึกที่ค่อนข้างที่จะปฏิกิริยาเร็วมากในการทำประตูวันนี้ วันนี้นะครับไม่ผิดหวังที่รอดูธีรศักดิ์เผยพิมายเขาโหม่งเข้าประตู ทำประตูที่สองให้ทีมชาติไทยนะครับสามารถเอาชนะอิรักได้อย่างขาดลอย สรุปแล้วเอราวัณแอสซิสต์นะครับแอสซิสต์ระดับเทพเลยครับผมบอกไว้ก่อนลูกเนี่ย ผมเห็นแต่โกอุ้มแค่นั้นแหละทำได้นะแอสซิสต์แบบนี้นะ แล้วก็ธีรศักดิ์เผยพิมายก็ปิดกล่องเลยครับสองประตูต่อศูนย์เป็นชัยชนะที่ทำให้แฟนบอลไทยทุกคนเนี่ยมีรอยยิ้มมีความสุข กันพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็มีนักเตะอีกคนนึงนะที่น่าจับตามองอ่าผมพูดเล่นก็ได้นะแต่อาจจะเป็นจริงนะ ถ้าเกิด นะครับนักเตะคนนี้เนี่ย นะครับโค้ชอิชิเรียกเข้าไปติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยอย่าแปลกใจนะ ถ้าผมจะบอกว่าคนคนนี้ก็คือณัชชาพรหมสมบูรณ์ครับ จากสโมสรอยุธยายูไนเต็ดเนี่ย วันนี้เล่นเด่นมาก และผมคิดว่ามันจะเข้าตาอิชิด้วย และถ้าเขารักษามาตรฐานการเล่นเขาไปแบบนี้ณัชชาพรหมสมบูรณ์เนี่ย จากอยุธยายูไนเต็ดเนี่ย ผมคิดว่าเขามีสิทธิ์ที่จะโดนเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่นะ นะจำชื่อนี้ไว้ให้ดีนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมสังเกตดูเอราวัณกานิเย่วันนี้เนี่ย เขามีคลาสบอลที่ค่อนข้างที่จะ อยู่ในระดับยุโรป แล้วก็เล่นมีบทบาทมากนะครับเขาสามารถสลับการเล่นอยู่ทางด้าน อากาศขวามาฝั่งซ้ายได้และการสลับมาฝั่งซ้ายเขาก็ได้ผลเลยครับเขาสามารถแอสซิสต์ลูกงดงามให้วาริชชูทองยิงเข้าประตูแรกมันเป็นการเปลี่ยนเกม ถ้าไม่มีเอราวัณกาดิเย่เนี่ยเพื่อเผลอสกอร์จะไม่ออกมาแบบนี้ครับวันนี้ นี่คือความจริงครับ เพราะว่าในระหว่างที่การทำการแข่งขันในครึ่งแรกฮะ ทีมชาติไทยเรายังไม่มีวี่แววว่าจะยิงประตูเขาได้เลย ในขณะที่โดนอิรักบุกเป็นส่วนใหญ่ แต่ลูกที่มันมาเปลี่ยนเกมทั้งหมดเลยก็คือลูกแอสซิสต์ของเอราวัณกาดิเย่จริงๆส่วนการยิงของวาริชชูทองเนี่ย มันตกใส่เท้าครับไม่รู้จะทำไงก็ต้องยิงเลยครับ แอสซิสต์อะไรจะลงใส่เท้าวาริชละขนาดนั้นน่ะ ก็ต้องแปเข้าสิครับ แล้ววาริชก็เข้ามาทำอย่างสวยงามครับไม่มีที่ติ วาริชชูทองจาก บี จี ปทุมวันนี้ทำได้งดงามมากขอชื่นชม แล้วก็สิ่งหนึ่งนะฮะที่ผมสังเกตเอราวัณนอกจาก ตัวเขาเนี่ยจะพลิกเกมทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยได้เปรียบในลูกแรก นะฮะอย่างงดงามแล้ว ทำให้ทีมชาติอิรักเนี่ยช็อกทั้งทีมเลยครับไม่นึกว่าไทยจะทำประตูได้ เพราะว่าเขาไม่คิดว่า ลูกครอส ในลักษณะโยนโยนเข้ามาหน้าประตูแบบนั้นน่ะ ของเอราวัณกาดิเย่เนี่ย มันจะทำให้ได้ประตูงดงามขนาดนั้นเขาคงไม่คาดคิดเนี่ยว่าเทคนิคของนักเตะไทย ยู ยี่สิบสาม จะมีสูงขนาดนี้ เอราวัณกานิเย่เนี่ยยังมี ที่ผมสังเกตนะเขายังมีปัญหาเรื่องอากาศนิดนึง ดูจาก เหงื่อนะฮะในในในเสื้อ ดูจากความอ่อนล้าของเอราวัณเวลาเล่นเนี่ยดูอาการดูครับว่าเขาเคยชินอยู่กับสภาพอากาศที่ ยุโรปนะครับอาจจะเป็นอากาศที่เย็นกว่านี้การมาเตะที่เอเชียเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาในตัวเอราวัณนิดนึง แต่ก็ถือว่าเขาสามารถเล่นได้ครบเก้าสิบนาทีนะครับอย่าง อย่างสมบูรณ์นะครับเรามีเทคนิคที่ค่อนข้างที่น่าติดตาม สำหรับนักเตะคนนี้นะฮะ แล้วก็ผมคิดว่านะถ้าเกิดเอราวัณกาดิเย่เนี่ยได้ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่จริงๆเนี่ยก็จะเป็นการดีเป็นอย่างมากแต่คงต้องต้องมีการเจรจากันอีกครั้งหนึ่งครับ ระหว่างเอราวัณแล้วก็คุยกับอาจจะเป็นทางมาดามแป้ง ผู้หลักผู้ใหญ่ทางสมาคมนะครับ น่าจะเรียกให้น้องเขาสามารถมารับใช้ชาติในชุดใหญ่ได้ถึงแม้ว่าเอราวัณจะมีความหวังอยู่กับทีมชาติฝรั่งเศส แต่ผมคิดว่านะ มันมีสิ่งหนึ่งที่ผมมองดูถึงแม้ว่าเอราวัณกานิเย่จะจะยอดเยี่ยมหรือเทพขนาดไหนลูกแอสซิสต์เขาเทพจริงๆผมยอมรับนะ เทพเป็นโกอุ้มเลยโกอุ้มตอนตอน top form จริงอ่ะแอสซิสต์แบบนี้เลย ผมเห็นแต่โกอุ้มทำได้จริงๆฮะลูกแบบเนี้ย แต่นะครับผมคิดว่าเขายังอายุน้อย สิบแปด ปีเขายังต้องเดินทางในเส้นทางนี้อีกเยอะครับ ประสบการณ์เขาตอนนี้อยู่ในคลาสระดับยุโรปแล้ว แต่ผมคิดว่ามันยังมีข้อติอยู่นิดๆหน่อยๆ เกี่ยวกับเรื่องอความนิ่งความอะไรบางสิ่งบางอย่างในคลาสบอลนะฮะ ผมคิดว่าเอราวัณยังไม่สมบูรณ์แบบนัก จะต้องใช้ระยะเวลานิดนึง ตัวนี้เองฮะอาจจะเป็นอุปสรรคทำให้เขาไม่ยังไม่ติดทีมชาติฝรั่งเศส ในชุด ยู ยี่สิบสาม หรือในชุดใดๆก็ตามนะครับ ที่เขายังไม่โดนเรียก แต่ผมคิดว่านะพ่อบ่มไปอีกนิดนึงอ่ะเอราวัณจะกลายเป็นโอ้โห ถ้าติดทีมชาติไทยแล้วดูแลเอราวัณดีๆนะครับ ผมคิดว่าตัวนี้แหละครับ จะจะไม่น้อยหน้ากว่านิโคลัสมิเคลสันเลย เพราะว่าระดับฟุตบอลเขาเนี่ยจะมีประโยชน์ต่อทีมชาติไทยเราเป็นอย่างมากในอนาคต ก็หวังว่ามาดามแป้งนายกสมาคมและผู้หลักผู้ใหญ่จะลองเจรจาเรื่องนี้ดูว่า เขาจะสามารถมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เราได้ไหม โดยเฉพาะแมตช์ที่ไปเจอจีนผมไม่ผมไม่ห่วงเรื่องสภาพอากาศเลยครับ เพราะว่าจีนนี่พาเราไปแข่งอยู่นู่นครับ <laughs> อยู่ทางเหนือเลย ห่างไกลแล้วอากาศจะเย็นด้วย เอราวัณชอบครับ นักเตะไทยเราก็ชอบด้วยนะครับ จีนเขาอาจจะไม่ทราบว่าเราชอบอากาศเย็นๆนี่แหละ เราไม่ชอบอากาศร้อนหรอกครับ มันเป็นตะคริวเหงื่อมันออกเยอะ มันเหนื่อยครับ เนี่ยฮะเป็นการชมฟุตบอลที่ค่อนข้างที่จะผมมีความสุขนะวันนี้ เล่นได้ อ่าเล่นได้แบบถูกตาผมนะทีมนี้เนี่ย นะครับ แล้วก็เอราวัณกับธีรศักดิ์เนี่ยเขาไม่ผิดหวังที่ผมผมพูดมาหลายคลิปแล้วผมรอดูสองคนนี้ ผมคิดว่าสองคนนี้ ผมคิดว่าอิชิน่าจะอยากได้นะ น่าจะอยากได้ติดทีมชาติชุดใหญ่รอดูไปอีกปีสักแมตช์สองแมตช์นะจะจะลำบากหน่อยก็ เจอกับซาอุนี่แหละครับลำบากหน่อย แต่ทาทาจีถ้าเราสามารถชนะอิรักได้ขนาดนี้ ทาจิกิสถานก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไร แต่ก็ยังประมาทไม่ได้นะทาจิกิสถาน แต่ซาอุดีอาระเบียเนี่ยผมบอกไว้เลยครับ ดีไม่ดีเราเราจะชนะซาอุด้วยด้วยฟอร์มแบบนี้นะครับ ถ้าฟอร์มแบบนี้นะซาอุมีร้อนๆหนาวๆแล้วครับ และความหวังในการไปโอลิมปิกของเรามันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แล้วเราจะผ่าน ผมคิดว่าทีมนี้จะเข้าสามารถเข้า รอบได้ลึกกว่าทีมชุดใหญ่ที่มาแข่งชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียด้วยในครั้งที่แล้วนะ จะเข้าไปลึกถึงขั้นได้ไปไปโอลิมปิกนู่นแหละฮะ อยู่ในรอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับ มีสิทธิ์ที่จะไปถึงได้ นะครับ มีสิทธิ์ที่จะขยับไปใกล้ๆอ่ะสี่ทีมสุดท้ายนะครับ ถ้าเล่นแบบนี้นะ มันอยู่ที่ว่าจะรักษาฟอร์ม และอาจจะสามารถ ทำความมั่นใจนะ ฟุตบอลมันอยู่ที่ความมั่นใจ ถ้าเกิดนัดต่อไปสามารถ เสมอหรือชนะซาอุได้แล้ว สามารถชนะทาจิกิสถานได้ โดยที่เล่นสามนัดเนี่ยไม่แพ้ใครเลยเนี่ยผมคิดว่าจะสร้างความมั่นใจให้กับ นักเตะชุดนี้อย่างมาก เพราะนักเตะเยาวชน ยู ยี่สิบสาม เนี่ย ยังต้องการ อะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันอยู่นอกเหนือการการแข่งขันในในแมตช์นะครับ ก็คือกำลังใจกำลังใจเหล่านี้ก็คือการมั่นใจในการเอาชนะ เพราะเขายังไม่เป็น มืออาชีพระดับทีมชาติชุดใหญ่ ยังยังไม่ถึงขนาดนั้นยังเป็นระดับเยาวชน ถ้าเกิดว่าสามารถชนะได้สามแมตช์ หรือไม่เคยแพ้ใครสามแมตช์เนี่ย จะทำให้ความมั่นใจในรอบต่อไปของทีมทีมชุดนี้สูงขึ้นมาก นะครับแต่ นักเตะอย่างธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับเอราวัณไม่ต้องห่วงแล้วครับเขาอยู่ในระดับสามารถเล่นทีมชุดใหญ่ได้แล้วนะครับเพียงมาปรับนิดหน่อยก็สามารถเล่นได้แล้วเพราะว่า ไอ คิว ฟุตบอลต่างๆเนี่ยมันเสมอกันแล้วครับ ถ้าเอราวัณสุภโชคสารชาติเจชนาทิพย์ นิโคลัสมิเกลสันโกอุ้มสุพนัทเหมือนตาสุประชัยใจเด็ด ผมไล่ชื่อมา ท่านคิดว่าน่ากลัวไหมทีมชาติไทย นะครับถ้าลงพร้อมกันนะ จีนก็จีนนะครับ ผมบอกไว้เลยครับ เมื่อวานนี้อินโดนีเซียเนี่ยโอนตัวผู้เล่นด้วยแล้วเล่นแรงด้วยเนี่ยเป็นไงมั่งครับเหมือนดูดีนะแต่แพ้กาตาร์ สองศูนย์ วันนี้ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสามเนี่ยเล่นแบบสุภาพบุรุษนะครับ เล่นแบบไม่ตุกไม่ติกเล่นสะอาดครับวันนี้ทีมชาติไทยเราเล่นตามเกม แล้วเล่นเกมที่สวยงามด้วยในการเข้าทำประตูทั้งสองลูกนะครับ และทีมชาติ อิรักเนี่ยก็โดนใบแดงไปคนหนึ่งในการเล่นแรงศูนย์หน้าเขาก็เล่นแรงจริงครับ ลูกแรกก็ก็ก็ฟาวแรงแล้วก็ลูกที่สองก็ไปชาร์จผู้รักษาประตูเรา ทำให้โดนใบแดงออกจาก ไม่แน่ใจนะว่าเป็น เหลืองสองใบหรือว่าทาง วี อาร์ ให้ใบแดงเลยเขาไม่แจ้งนะฮะ วี อาร์ ขึ้นขึ้น red card นะครับก็หมายความว่าเป็นใบแดง เขาไม่ได้ขึ้น yellow สองนะเขาขึ้นเขาขึ้น red หนึ่งเลย ไม่แน่ใจว่าเป็นการโดนใบแดงตอนตอนชาร์จผู้รักษาประตูเราหรือเปล่า นะครับแต่อย่างไรเสียก็โดนใบแดงแหละครับ ยังไงก็โดนอยู่แล้วเพราะว่าถ้าโดนใบเหลืองสองใบก็เป็นใบแดงอยู่ดีนี่ไงครับการเล่นในลักษณะที่ไม่ระมัดระวังนะครับเล่นนอกเกมหรือเล่นรุนแรงเนี่ยเป็นผลเสียมากกับทีมตัวเอง และมันทำให้อิรักแพ้เราสองประตูต่อศูนย์อย่างขาดลอยวันนี้ เพราะว่าตัวผู้เล่นเขาอะครึ่งหลังเขาเหลือแค่สิบคนครับ ไม่สามารถที่จะบุกเราได้อย่างมีประสิทธิภาพมันเสียหายถึงขั้นแพ้แบบนี้เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วทีมชาติไทยเรามาถูกที่ถูกทาง มาแบบสุภาพบุรุษครับเราคือเจ้าชายอาเซียนฮะเจ้าชายสายฟ้าแห่งอาเซียนเนี่ยของจริงเลยฮะตอนนี้ ทั้งทีมชุดเล็กทีมชุดใหญ่น่าภูมิใจมากครับมีปีนี้ครับเชียร์ทีมชาติไทยมันที่สุด และความหวังของเราเนี่ยเริ่มเห็นแสงสว่าง ผมจะเชียร์ทีมชาติไทยไปฟุตบอลโลกให้ได้เรามาร่วมใจกันนะครับไปฟุตบอลโลกที่สหรัฐอเมริกาปี สองพันยี่สิบหก ให้ได้โดยการผ่านเข้ารอบเอาชนะจีนให้ได้ และผมหวังว่านะครับจะเห็นเอราวัณกานิเย่นะครับแล้วก็จะเห็น ธีรศักดิ์เผยพิมายติดทีมชาติชุดใหญ่ นะครับแล้วก็มีคนหนึ่งนะ คนอื่นอาจจะคิดไม่เหมือนผม แต่คุณจำชื่อนี้ไว้เลยว่าผมเป็นคนพูดว่าณัชชาพรหมสมบูรณ์มีโอกาสติดทีมชุดใหญ่ ถ้าเขาเล่นแบบนี้นะครับ ผมคิดว่าอิชิจะชอบ และการแอสซิสต์ ของเอราวัณแกนิเย่เนี่ย ผมนึกถึงสองคน นะครับที่ให้วาริชชูทองยิงไว้เนี่ย เอราวัณกานิเย่เนี่ย เล่นคลาสฟุตบอลที่ผมนึกถึงสองคนคือหนึ่งนะฮะ โกอุ้มครับ คือสองมุยฮะ ธีรศิลป์แดงดา คลาสฟุตบอลของเอราวัณกาดิเย่เนี่ยอยู่ประมาณนี้แหละครับ อยู่ประมาณธีรศิลป์แดงดากับโกอุ้มครับ แต่ส่วน ทางพี่เจชนาทิพย์อะไรผมไม่เทียบนะเพราะว่าเขาเป็นซูเปอร์สตาร์ของเราอยู่แล้ว แต่ผมคิดว่าเขาสามารถเล่นได้ นะครับไม่ได้น้อยหน้ากว่านิโคลัสมิโกสันแน่นอนถ้าติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ รอติดตามชมนะครับอนาคตของเอราวัณกาดิเย่กับทีมชาติไทยของเราว่าจะเป็นยังไง ในแมตช์ต่อไปนะครับวันที่สิบเก้าที่ถึงนี้นะครับเราจะพบกับซาอุดีอาระเบีย นัดนี้นะฮะจะพิสูจน์อะไรหลายอย่างในทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม วันนี้ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านครับดูฟุตบอลอย่างมีความสุขแล้วก็นักเตะของเราไม่ทำให้เราผิดหวังเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับตามแผนการแล้วก็สามารถเอาชนะทีมที่แข็งแกร่งอย่างอิรักได้สองประตูต่อศูนย์นี่สุดยอดเลยครับ สำหรับเกมนี้ต้องปรบมือให้นะฮะต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับเพื่อนๆทุกคน ที่เชียร์ทีมชาติไทยเรามาตลอด วันนี้นะครับ นักเตะทีม ยู ยี่สิบสาม ของเราเนี่ยได้แสดงอะไรให้เราเห็นหลายอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งสปิริตเรื่องการกีฬาครับเล่นในเกมเล่นไม่รุนแรง นะครับเล่นสวยงาม แล้วก็เล่นอย่างทุ่มเท สิ่งเหล่านี้แหละครับมันจะทำให้เราสามารถเอาชนะและสามารถก้าวไปได้ไกลอย่างมั่นคง ส่วนทีมไหนที่เขาเล่นนอกเกมนะฮะมีการโอนตัว ผู้เล่นต่างชาติเข้ามา ระบบเขาจะพังไปเองหรอครับอ่ะผมพูดตรงๆนะตอนแรกผมว่าผมว่าจะไม่พูดอะไรที่มันอันนี้แล้วผม ผมรู้สึกแย่นะ ผมรู้สึก พูดภาษาบ้านเราก็หมั่นไส้นั่นแหละครับ ก็คืออินโดนีเซียเขาไม่ยอมรับความผิดของเขาเขาโทษ วี เอ อาร์ เพราะทั้งที่ผมก็ดูแล้วว่าเขาเล่นแรงจริงๆนะสิ่งเหล่านี้แหละครับ นะครับการมี การมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย มีวิสัยทัศน์ลักษณะนี้เนี่ยไปไม่รอดหรอกครับผมพูดแค่นั้นแหละ อย่าอย่าหวังว่าจะไปฟุตบอลโลกเลยครับ ผมผมไม่ได้สบประมาทเนี่ยผมพูดตามเนื้อผ้าเลยนะ จบครับจบเลยครับถ้าเล่นแบบนี้นะครับอินโดนีเซียรวมทั้งชุดใหญ่ด้วย ถ้าไม่เชื่อผมรอดูต่อไปก็แล้วกัน ทีมที่จะเข้าไปในฟุตบอลโลกได้เนี่ยจะต้องเป็นทีมที่มีสปิริตและเป็นทีมที่มีเป็นมืออาชีพอย่างแท้จริงครับ ทีมใดนะครับที่ไม่เคารพกติกา และทีมใดที่มุ่งแต่เอาชนะนะฮะสปิริตไม่ค่อยมีเกมกีฬาเนี่ยมัน มันมันจะพิสูจน์อะไรบางอย่างหรอกครับว่าทีมที่ยอดเยี่ยมคืออะไร ทีมชาติไทยมาถูกสายนะครับถูกทางแล้ว เราเป็น การเตะของเราเนี่ยมีมีสปิริตนะครับมีสติแล้วก็มีศักดิ์ศรี สิ่งเหล่านี้มันมันเป็น passion แห่งผู้ชนะครับ และผู้ชนะที่จะไปฟุตบอลโลกคือผู้ชนะที่ยอดเยี่ยม ผู้ชนะที่ยอดเยี่ยมจะเป็นได้ท่านต้องมีสปิริตมีสตินะครับแล้วก็มีศักดิ์ศรีตรงนี้แหละครับคือผู้ชนะอย่างยอดเยี่ยมที่ดีพอที่จะไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้แน่นอนครับ